ค่ะท่านผู้ชมค่ะกราบสวัสดีแฟนค่ะแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจต่างคนผู้ไทยนะคะ สำหรับมื้อนี้แอดมินเดินทางมาที่ลานตมนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาส่องลานตม ตัวเลขนะคะ ว่างวดนี้ เฮาสิมีตัวเลข โชคลาภบอนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าเจ้า โชคดีนะคะถืกมา เจ็ดงวดแล้วได้อค่ะท่านผู้ชม ถูกมาเจ็ดงวดแล้วนะคะ มื้อนี้แอดมินเดินทางมานะคะแล้วก็สิมาถ่ายบรรยากาศแล้วก็สิส่องให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะคะ เอาพวกเป็นหยัง
ถ้าผมไปเอาเนี่ยมันมันไกลเคียงไปเอาไปขอเพิ่นเพื่อมันได้คือเพิ่น
อีหยังก็พอเพิ่นว่าจังไหนก็
เพิ่นไปหาเจ็ดยังมาเจ็ด ห้าสี่บ่
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้า เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่นี่คือเพิ่นอันนั้นบ่เพิ่นเพิ่นไปฝันเขาฝันบ่
เพิ่นไปเข้าฝันเข้าสิงมาจั่งซี้ล่ะงวดก่อนก็ไปเข้าไปสิงเพิ่นเด้
ฮะ
เฮียนใกล้ๆกันยายน้อยน่ะไปเข้าสิงเขาเจ้า
โอ้
เจ้าว่าเพิ่นถือกัน
ค่ะ
งวดบางหันน่ะเพิ่นถือหลาย นี่งวดนี่เพิ่นว่าเพิ่นมาเอาแล้วเพิ่นได้นี่
ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็มาเอาแล้ว
มาเอาได้แล้วได้เพิ่นได้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าไปหาซื้อจองมันน่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เจ้ามือ งดเลยว่าใครงวดนี้ไปซื้อไสละบัด
ครับ
อืม
สื่อในไลน์เอาบอกคุณคุณในไลน์
จังว่าคันอยู่หันกันซื้อก็บ่ยากหรอกว่า
อืมเขาเจ้า เขาเจ้าบ่จักดอกเขา
ซื้อกรุงซื้อกรุงเทพ
เขาเจ้าหาหม่องซื้อได้คือเก่าหั่นล่ะพ่อเพราะว่ามันมีหลายหม่องหลายบอนเนาะ
อืม ไปซื้อกรุงเทพ
ค่ะ
นี่อยู่มีหม่องซื้ออยู่
ค่ะ อืมแสดงว่างวดที่แล้วนี่เขาเจ้าถือหลายหน่อยพ่อ
ถือหลายตัวถือถือเลขสามตัวเนาะ
ฮะ
ไม่ได้สามตัวเลย
เพิ่นได้สามตัวตรงๆเลยบ่ครับ
สามตัวตรงๆเลยเลย <laughs> มันเป็นเลขอันแน่มัน
ป๊า ดสามตัวตรงเลยติ
สามตัวตรง
อืม
แม่นี่บ่พอว่าถือเบิดบาทเนี่ย
บัดเมื่อ ถือก็ถือบ้านๆเนี่ย
ครับ
อันหน้าบักเขียมาเอากับพ่อเพิ่นอยู่อยู่กับหลวงซื้อดอกสั่งไปซื้อซื้อ
ฮะ ฮะ
ได้ได้ฮอดแปดสองกับอันแปดแปดหาบางหันยังบ่
ครับ
แต่ว่าเด็กอันเด็กเต็มก็ได้บ่เอาใจใส่เลยนะคัน
แปดสองกับแปดห้า
ครับ
ตะเกา คันว่าเด็กอันเด็กเต็มนะมันให้ว่าบ่อยากซื้อเลยนะ
ค่ะ
นี่อันไปพ่อกันกับนางหนิงกับมาเอาอยู่นี่นะก็เห็นน้ำกันเบิดนะนางหนิงกับบนถือ
ค่ะ
คือว่าถือล้านกว่าผลงวด
ได้ยินเขาเจ้าว่าถึง
งวดงวดมาหันว่าล้านหนึ่งงวดก่อนนี่
บ่แม่นล้าน ล้านแปดพุ่นได้งวดก่อนพุ่น
นะงวดนั่นน่ะ
อันนี้เฮาก็บ่รู้ความจริงดอกแต่ว่าได้ฟังฟังเขามาเนาะพ่อเฮาก็บ่รู้ดอก
งวดนี้ก็ถือหลาย เน่าเน่ามัน มันคนมันขึ้นหลายเนาะคนกลุ่มเลยนะ
ค่ะ
คนของอาจจะ
พวกคนก็มีบุญหลายเติบได้ไปถือหลายป่านนี้เนาะ
อืม แต่มาพ่อเพิ่นผู้ดีเพิ่นเอาอยู่นี่ก็เห็นน้ำเพิ่นอยู่
พ่อเห็นตัวใดตอนนั้น
เห็นเพิ่นเอาเพิ่นได้ตัวนี้เลยเพิ่นซื้อเป็นเพิ่นทึนหลายเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเห็นนั่น อิหยังบ่ เลขสามตัว เห็น สอง เอางั้นออกสามตัวยังก่อนให้มันหันนี่
สองห้าแปด
สองห้าแปดพ่อสอง
สองห้าแปด
เพิ่นได้สามมั้งได้สามห้า
ห้าแปด
เพิ่นได้เออเพิ่นได้เพิ่นได้สาม
แปดมั้ง
ว่าใครได้
ครับแม่เนี่ยเพิ่นบอกผมอยู่มัน
อืม
เพิ่นก็สลับไปสลับมา
เพิ่นซื้อสลับกันเพื่อนกับเพิ่นสว่างเพิ่นได้เพิ่นสลับกันมันก็ได้ได้งวดเพิ่นถืออะไรก็
อ๋อ
เพิ่นมีทุนเนาะ
ก็เลขมีอยู่สามตัวเนาะ
อืม
สาม
เพิ่นก็ซื้อสามแปดห้าแปด
สามตัวนี่เพิ่นได้มาหลายงวดแล้วเด้เนาะพ่อ
สามตัวนี่
ค่ะ
มันพ้นสว่างนี่เพิ่นได้ ว่ามันได้งวดเดียววะ ที่สองงวดสองงวด
หนูได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าถือหลายงวดอยู่
ได้สองงวดถือหลายเด้ แต่งวดบางหันเพิ่นก็ถือเพิ่นก็บ่ถือหลาย
ค่ะ แต่ที่แน่ๆหลายคนถือนั่นหลายล้านเนาะพ่อเนาะ ซาฟังว่า
นี่น้องนึงน่ะถือหลายก็มองกับกับไทบ้านในบ้านโป่งนี่วะ ถือหลาย
ปู่ลานตมเพิ่นก็เมตตาอยู่เนาะ
ได้ทุกคนนี่ผู้ใดมาเพิ่นเพิ่นก็ได้อยู่
ค่ะ
จังพี่น้องกันพี่น้องข่อยมามาเอามือเลขออกนี่แหละนี่หน้าเพิ่นนี่นี่
ครับ
ค่ะพ่อ
กับพ่อก็เพิ่นนี่เพิ่นมาเอาเพิ่นก็ว่าได้แล้วได้แล้วว่าซั่น ก็เพิ่นก็บอกให้ฟังกัน
งวดใดเพิ่นได้แล้วพ่อ
ก็ว่าได้อันโลกบังหัน
งวดบางอย่างหั่นน่ะ
งวดผ่านมาหันเออ
เพิ่นได้ตัวใด
พระเจ้าก็ได้แปดห้าน่ะ
โอ้ได้ตรงๆเลยแปดห้าห้าแปดนี่นะ
ตรงเลย พระเจ้าก็ถือบ่เทียน
ถึกเบิดบาท
ผู้ละแสนกว่าผู้ละ
ว้า เขาเจ้าเห็นคือกันเลยบ่มานั่น
ถือบ่เทียน เห็นคือกันบัดนี้เพิ่นได้ว่าถามเพิ่นว่ามื้อเดียวยังแปลวแปลวน้ำกันเฮาว่าซั่นคือพี่น้องกันนั่นน่ะ
เพิ่นมาเอาหรอบ่ครับพ่อ
ค่ะ
งวดนี้คันมาเด้
เพิ่นยังบ่มาเอาอยู่แม่นบ่
ค่ะ
บ่แต่ว่ายายอันนี้เพิ่นเพิ่นเป็นแตะเก่าเพิ่นก็เคยเป็น มีแนวไปสิงไปยังเพิ่นล่ะ
ครับ
คืองวดบางหันน่ะเพิ่นเพิ่นก็ถือสามตัวเนาะ
ค่ะ
งวดบางหันสามตัวเลย อันเพิ่นถือน้ำกันกับผู้นี้ก็ถือแสนกว่าผู้ข้างกันนั้นเลขเพิ่นเพิ่นได้เลขสามตัวเพิ่นได้งวดนี้มันได้ เจ็ด ห้าสี่บ่
ค่ะ
เจ็ดห้าสี่งวดนี้เพิ่นมาเอาบ่ครับ
งวดนี้บ่พ่อ
เจ็ดห้าสี่งวดนี้แหละเพิ่นมาเอาเด้
เจ็ดที่ว่าปูไปเข้าฝัน
ที่ว่าเพิ่นไปเขานะ
นั่นล่ะ
ไปเขาล่างเพิ่น
ไปเข้าร่างว่าซั่น
ไปเขาล่างให้เขาฝันเหรอ
เขาเขาร่างเพิ่นนี่แหละ
โอ้เขาเอิ้นสิงล่างบ่
เขาสิงเขาสิงร่างแม้แต่ว่า
อันมีคนเห็นบ่ตอนที่เพิ่นเขาสิงอะ
ก็คุ้มแล้วนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเพิ่นก็เว้ากันอยู่หั่นล่ะของบ่ได้ไปหาเพิ่น
ค่ะพ่อ
บ่ได้ไปหาเพิ่น เพิ่นก็เว้ากันอยู่หั่น ข้อย
บัดนี้ซุ่มมาเอาหลายๆคนที่เขาเจ้ามาเอานี่ ได้ยินจักหน่อยอยู่บ่ว่าโตคือกันกับโตที่เพิ่นบอกบ่
บ้านนี้ก็บ่ได้ยินมาเด้ได้ยินแต่เขาเจ้าได้แต่ตัวนั้นเด้
อื
ได้ตัวเดียวนี่บ่ครับ
ม
ได้ตัวเดียวได้ มันได้สองตัวเด้ได้อัน
ค่ะ
ห้าสี่กับ สามสี่บ่
ห้าสี่กับสามสี่
ห้าสี่กับสามสี่
สามสี่
ค่ะ
นี่เนาะ ก็เลยบ่ไปหาเพิ่นหรอกว่าเพิ่นก็เว้ากันเขาเจ้าก็ซื้อ เขาเจ้าเขียนใส่กระดาษมาให้อยู่
โอ้แต่เพิ่นมาบอกพ่ออยู่เนาะ
บอกอยู่มันบอกอยู่
ครับ
ถือกันหมดเนาะแถวนั้นเนาะพ่อ
ถือบักหลายเด้บ่ถือหน่อยเด้
ค่ะ
บ่ถือไปอยู่เฮียนนั่นน่ะเพราะว่าว่าเลขอันเลขอันนี้เลยบ่บ่อยากซื้อนะ
ครับ
บาดนี้เขาเจ้าไปซื้อถืออยู่สมเด็จนี่ใส่ดาวซุม
ค่ะ
เขาเจ้าได้ได้เต็มเลย
อืม
เพิ่นก็แสวงหาหม้องเอาติ
เออ
อื
มันคิดว่าคือว่าไปซื้อกรุงเทพคืองวดก่อนมันก็ได้อยู่นั่นน่ะ
ค่ะพ่อเข้าเจ้าก็สิไปหาซื้อพุ่นแล้วเนาะพ่อเนาะ
อืมงวดนี้เจ้ามือคือสิย้านมาถอยเจ้ามือน้องพร้อมบัดนี้ว่าสิพาลูกไปเที่ยวบ่ไกลว่าซั่น
มันหลายงวดแล้วเข้าเจ้าก็ย่านมันบ่
ถือสุงวดใจสุงวดนั่น
พ่อนับมากก็รู้จักงวดละล้านตมเฮา
ห่วยมันห้าหกงวดเจ็ดงวดเลย
เจ็ดงวดแล้วเด้เนาะ
ประมาณเจ็ดงวดแล้วนะ
ถ้างวดนี้เขานี่สิเป็นงวดที่แปดมันบ่พ่อ
งวดที่แปด
ค่ะ
อย่าเอามามันสิบาทมึง
โอ้ยลูก
ไปสิมึงเนาะ
ค่ะ
ไปเอาล้อมึงติ
ฮะ
ไปพระรัตไปต่อยบักท่าน
โอ้บอกท่านบอกพ่อบ่ไปน้ำซุมหนูบ่
บ่
ค่ะ
ไปแล้วก็บ่เห็นหยังนำเพิ่น
โอ้อันเพิ่นใหายแล้วเนาะ
แต่ว่าก็มาอยู่มื้อนึงมาเอาอยู่
พ่อเห็นเลขบ่
คิวคิวเห็นอยู่
พ่อเห็นตัวใด
เห็นเจ็ดสอง
อ๋ออีพ่อเห็นเจ็ดสอง
เลยบ่มาอีกไง
ค่ะพ่อ
นี่มันสิออกใกล้เคียงกันว่าแปดสองเจ็ดสองมันสิว่า
ค่ะ แปดสองเจ็ดสองบ่พ่อ
อืม แปดสองมันออกบางหันนะ
ค่ะ ค่ะ
บานนี้ย่านมันออกเจ็ดสองมันเห็นเจ็ด
เอาหนูถามเนี่ยคันสรุปว่าคันพ่ออันที่เอาตัวเลขงวดนี้พ่อมากตัวใดบ้านี่
งวดนี้บ่
ค่ะ
มากตัวเห็นนี่แล้วมากเจ็ดสองนี่แล้ว
เจ็ดสองกับอีกอย่างก็ว่าหันแปดยังก็
มันแปดสองเราเรียกเก้าหรอก
อ๋อ
มันมันพอมันออกบ่ไกลกันนะแต่เก่าเรียก
อ๋อ มันออกแปดสองคิดว่าน่าจะมาเจ็ดสองสิบอกกับสามตัวย่ำสามตัวให้แน่ว่าหันพ่อ
สามตัวหมดเจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
เจ็ด
เอาค่ะ เอาค่ะพ่อขอบคุณอะไรค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมาหานี่กะเพิ่นได้บ้านเลื่อนไทยไหมคะท่านผู้ชม คิดว่างวดที่ผ่านมาก็มีคนโชคดี หลายคือเก่านะคะ จากคำบอกเรา จากคำบอกเล่านะคะท่านผู้ชม เมื่อนี้กะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเนาะ ตอนที่มีคนต้องขออนุญาตว่าบ่ได้ถ่ายเด้อค่ะ เพราะว่าเข้าเจ้าพึ่งเมื่อแอดมินก็เลยลงมา ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะเดี๋ยวจังใดก็ให้ท่านผู้ชมเป็น ผู้ซอง เบิ่งนะคะ โชคดีมีโชคลาภกับจังทักทาย add ไลน์แอดมินมาเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด นะคะ ในขณะที่เอ่อเจตังกำลังสิจุดธูปเดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้นะคะ ให้ท่านผู้ชมซองเอาเองนะคะ ซองเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม ลูกหลานมาก็จะตื่นจะทวงเด้มาขอพรโชคลาภ มา ทายแล้วก็ ส่อง แฟนคลับเพิ่นได้เบิ่งนำ เอา คือบ่ได้แบบนี้ คืออัน
ลมแห้งนะ
ลมแห้งค่ะท่านพี่น้อง จุดธูปจุดเทียนสิได้มาเนาะบัดนี้ อืมบังให้แน่ อืม ก็ได้ จุดได้ อืม ไปแท็กมาดู อ๋อ โอ้โหปู มันก็คือที่ สาธุ แอดมินจุดธูปแล้วเด้อพี่น้องขอเอาเด้อค่ะ ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมก็ให้ขอเอานะคะ ถ่ายให้เบิงซองให้เบิงเนาะ บริเวณที่เพิ่นได้โชคลาภก็คือหมองนี้แหละค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นเห็น แปดห้า ห้าแปดชัดชัดนะคะ งวดที่แล้ว เขาเจ้าก็ถือกันหลายล้านอยู่นะคะ มางวดนี้ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเนาะ เดี๋ยวขยับไมค์ให้จักหน่อยก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินสิขอ ขยับหมองนี่ให้จักหน่อยนะคะถ่ายหมองนี่ก่อน ท่านผู้ชมได้ส่องไมค์
แปดหาสัตว์สัตว์
อ๋อ
สัตว์ เนี่ย
อันนี้เป็น งวดที่ผ่านมาเพิ่นเห็นหมองนี่แหละค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเห็นเป็นตัวเลขก็คือเป็น งวดว่างหันเขาเจ้าเห็นห้าแปดสองห้าแปด ตรงตรง ได้หลายอยู่นะคะ สำหรับงวดนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมส่องเอาเองเด้อค่ะ ใครเห็นหรือบ่เห็นจังใดก็คอมเมนต์ทักทายคุยกันได้นะคะท่านผู้ชม ขอให้โชคดีสุขทุกคนเนาะค่ะเนาะ เห็นตัวใด เดี๋ยวคือมีเลขสี่ว่ะ จะเห็นตัวใดอันบุญธรรม
แปดห้า
ข้อยก็เห็นหาสี่
แต่ว่าเลขห้าชัดชัด
หาสี่หนึ่งบ่ข้อย เดี๋ยวเบิ่งใหม่ก็ได้ เห็นสามตัวคือเพิ่นแน่ ปูล้านตม จนเพิ่นได้สุดไทยจนได้เฮือนไทยเพิ่นได้พี่น้องเบิ่ง ไทยท่านผู้ชมเบิ่งกัน โอ้บาท เบิ่งไปเบิ่งมาเห็นเลขเจ็ดแปด
มันขึ้นไม่บ่
เห็นเจ็ดแปดบาท เห็นสองคู่เจ็ดแปดกับห้าสี่ เห็นเท่านั้นแหละท่านผู้ชม เจ็ดแปดกับห้าสี่ค่ะแอดเจต่างเห็นเจ็ดแปดกับห้าสี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินสิไปถ่ายข้างพูดให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นของเล่นนะคะ ที่คนโชคดีเพิ่นนำมาถวายเนาะค่ะเนาะ แอดมินสิมาถ่ายทางพี่ท่านผู้ชม
บ้านปูก็มีบ้านเลขที่เด้อ
เอามีน้ำน้ำอยู่บ่
สองหนึ่งเจ็ดนะครับบ้านเลขที่ของปูนะครับ
ใส่
อยู่บันไดทางขึ้นของปูเลย
นี่ใส่ นี่ใส่
เห็นบอบันไดเห็นบอ
นี่ใส่สองหนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวจะสี่ให้เบิ่ง
ใช่
สองหนึ่งเจ็ด มีอยู่บ้านของปูเป็นบ้านเด็กที่ของปู
เพิ่นว่าบอก
ไม่เขาเขียนเนาะปูมันก็เขียนให้เองเนาะ
สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
เพิ่นได้บ้านใหม่ท่านผู้ชม นี่นะคะ เอาเป็นว่าทายบรรยากาศท่านผู้ชมเบิ่งเนาะมีคนโชคดีอีหลีนะคะนี่ก็เป็นความเชื่อความโชคดีนะคะโชคลาภวาสนา ของเพิ่นก็ดีใจน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวแอดมินสิพาไปเบิ่งนะโชคลาภวาสนาของเฮาสิมีบ่เนาะค่ะเนาะ
อยู่ตรงข้างขึ้นบันไดคือ สองหนึ่งเจ็ด เป็นบ้านเลขที่ของปูลานตมด้วยครับเลย
ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินสิทายหมองนี่ให้ท่านผู้ชมชมเป็น เอ่อช็อตสุดท้ายก็แล้วกันนะคะ ตรงนี้คิดว่าเพิ่นสิโชคดีจากหมองนี่ก็หลายคนอยู่เพราะว่าเพิ่นเอาพวงมาลัยมาไหว้นะคะ แอดมินขออนุญาตเด้อปู
อ่าสุดโอ้ย
ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกนิดนึงนะคะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะผู้ใดเขามาติดตามรับชมก็ให้แคปหน้าจอไว้นะคะ
มีหอดโบไหม
ฮะ
มีโบพร้อม โบในจอมปลวกไหม
อ๋อก็มีตัวเนาะ คนโชคดีเป็นงวดนี่ก็เจ้าก็ถือเป็น สิบยี่สิบล้านเพิ่นบอก
โบขึ้นมาเองครับ
งวดนี้จะเป็นงวดที่ ที่เจ็ดแม่นบ่
ก็เจ็ดกับแปดประมาณนี้
บ่แม่นนะเป็นงวดที่แปดมั้ง นะคะท่านผู้ชม
มีโบมัดผมพร้อมเนี่ย
เบิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็น เอ่อเฮาทายท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ความเชื่อความศรัทธาโชคลาภวาสนา บุญคนเฮากับบ่ทอกันเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็เลี้ยวเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภบางคนก็อาจจะยังบ่เห็น เอาใจซอยผู้บ่ทันได้เห็นบ่ทันได้ได้เนาะค่ะเนาะ ผู้ได้แล้วก็ให้ได้หลายๆยิ่งๆขึ้นไปเนาะผู้บ่ได้ก็ขอให้ได้งวดนี้ละพี่น้อง นะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้คนที่เขามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ รับคลิปนี้นะคะแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจังไดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคโชคมันหมานสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ